สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะฮะจะมารีวิวการโปรแกรมดอกนะครับปอเช่นะครับเป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับรุ่น 911 Carrera S นะครับเป็นรถสปอร์ตเลยสวยงามมากนะครับลูกค้าเหลือกุญแจอยู่ดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยเราจะทำการ test ระบบในเรื่องของ central lock ระบบสตาร์ทให้ดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับมาตามเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับเราจะทำการปลดล็อกดูนะครับ เนี่ย unlock นะครับ ล็อกโอเคต่อไป original ครับ unlock นะครับ ล็อกโอเคตามเข้ามาระบบสตาร์ทครับ นะครับเราจะวางตัวหนึ่งไว้ข้างบนก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเดินเข้ามาในรถ นะครับ เหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเสียบเข้าไป ปิด on เรียบร้อย หนึ่งดอกผ่านไป ดอกที่สองอยู่นี่ โอเควางดอกหนึ่งวางดอกสองเข้าไปเสียบกุญแจ ปิด on เรียบร้อย เป็นอันว่าสมมุติแบบในการทำกุญแจนะครับตัว nine 11เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดทำกุญแจหายจะทำเพิ่มจะลืมก็สามารถติดต่อเราได้ที่ 0955636282 นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ไม่ว่าจะดึกจะดื่นเที่ยงคืนเราก็ไปขอบคุณครับ การดูนะครับรถตัวนี้ก็สวย จี๊ปนะครับรูบิคอนตัวใหม่ล่าสุดนะครับแพนไปดูหน่อยรูบิคอน ต่อด้วยแรปเตอร์ครับ มีแต่รถแพงๆโน่นอีกคันหนึ่งครับนี่